ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณปากซอยรามคำแหง 24 ค่ะ สายไฟที่เราเห็นระยงระยางอยู่ตรงนี้นะคะ50%เป็นสายสื่อสารค่ะ ที่อยู่ภายใต้การดูแลของกสทช.ล่าสุดนะคะ กรุงเทพมหานครได้สั่งระงับโครงการนำสายไฟแล้วก็สายสื่อสารทั้งหมดลงใต้ดิน เรียมจะพาย้อนดูเหตุการณ์ค่ะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ตามแผนกรุงเทพมหานครหรือว่ากทม.ต้องนำสายสื่อสารทั้งหมดลงใต้ดินตั้งแต่ปี 64 ค่ะ รวมระยะทางแล้วก็ประมาณ 2,450 กิโลเมตร แต่ว่าทำได้เพียงแค่ 9.9 กิโลเมตร โครงการก็หยุดชะงักไปเลย ถ้าย้อนกลับไปปี 61 นะคะ กทม.ได้มอบหมายให้บริษัทกรุงเทพธนาคมหรือว่า KT ดำเนินการจัดระเบียบปรับปรุงทัศนียภาพเมืองให้สะอาด ไม่มีสายสื่อสารรกรุงรัง ด้วยการนำสายสื่อสารลงใต้ดินทั้งหมด ด้วยเงินลงทุน 1.9 หมื่นล้านบาท KT ลงทุนสร้างท่อร้อยสายกิโลเมตรละประมาณ 7,000 บาทค่ะ เพื่อให้เอกชนที่เป็นเจ้าของสายสื่อสารมาเช่านำสายสื่อสารลงใต้ดิน นำร่องที่ถนนวิทยุ ถนนรัชดาภิเษก ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ รวมถึงถนนพระรามที่ 1 รวมระยะทางแล้วก็ประมาณ 9.9 กิโลเมตร ใช้เงินลงทุนไป 200 กว่าล้านบาทค่ะ แต่ปรากฏว่าหลังจากทำเสร็จไม่มีเอกชนมาเช่า โดยให้เหตุผลว่าการเช่าท่อร้อยสายมีราคาสูงเกินไป ถ้าเปรียบเทียบกับบนดินแค่หลักร้อยบาท ทำให้เกิดคำถามถึงการลงทุนของ KT ตามมาด้วยความล่าช้าในการก่อสร้าง บางเส้นทางไปทับซ้อนกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่า NT วันดีคืนดีกทม.สั่งระงับโครงการทั้งหมด เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการหารายได้ ไม่มีคนเช่าท่อร้อยสาย เพราะว่าค่าเช่าที่สูงเกินไป กทม.จึงสั่งให้ KT ชะลอโครงการไว้ก่อน และมีแนวโน้มที่จะยุติโครงการทั้งหมดด้วยนะคะ หากจะทำต่อสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.จะต้องเป็นคนสนับสนุนเองด้วยค่ะ ขณะที่ KT โดยคณะผู้บริหารชุดใหม่ก็เตรียมที่จะฟ้องแพ่งคณะกรรมการบริหารชุดเก่า เพราะว่าสร้างความเสียหายให้ KT 200 ล้านบาทค่ะ พร้อมให้ข้อมูลสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เต็มที่ที่จะเอาผิดทางอาญาส่วนสายไฟภายใต้การดูแลของการไฟฟ้านครหลวง ซึ่งมีโครงการนำสายไฟลงใต้ดินอยู่แล้วตามแผน ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ส่วนสายสื่อสารยังไม่มีอนาคตค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ